สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามให้กับผู้ติดตามในช่อง kumpeemakhos ใน YouTube นะครับ เกี่ยวกับการ เล่นแต้ม <coughs> เดินหลัง สามตัวเรียงรับกับมาตรฐานหางว่าวนะครับพอดีมีผู้ ติดตามขอเข้ามานะครับ มาตรฐานหางว่าวเนาะ <coughs> ขึ้นไปนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม พอเราเดินเขาเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามเสร็จปุ๊บเราก็เดินหกไป อ่าสิบไปสิบห้าแบบนี้นะครับ เราเดินสิบไปสิบห้า เสร็จแล้วเขาก็เดิน ตัวนี้ตัด อ่ายี่สิบแปดกินกลับมาสิบเก้าแบบนี้นะครับ เราเดินไปนี่ปุ๊บเขาก็เดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับ พอยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเราก็สองไปหกนะครับ พอเราสองไปหกเขาก็เดินสามสองมายี่สิบแปด ตัวนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับระหว่างที่เขาเดินสามสองยี่สิบแปดเราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเดิน แปดมาสิบสองตัวเดียวนะครับเราอย่าต่อนะต่อแพ้เลยนะครับ แปดมาสิบสองตัวเดียว เสร็จแล้วเขาเดินสามสิบยี่สิบห้าซึ่งจะเข้าแต้มมาตรฐานหางว่าวนะครับ สามสิบยี่สิบห้าปุ๊บตัวนี้เราต่อได้ นะครับเราต่อได้ ทีนี้แต้มหลักที่เขานิยมเล่นก็คือสิบมาสิบอ่า อ่า ยี่สิบสามมาสิบเก้านะครับพูดผิดนะครับยี่สิบสามมาสิบเก้าตัวนี้เนาะ ยี่สิบสามมาสิบเก้าตัวนี้เป็นตัวที่นิยมเล่นที่สุดนะครับ อ่าพอเขาต่อมาปุ๊บทีนี้เราก็เดินสิบเอ็ด สิบหก สิบเอ็ด สิบหกปุ๊บแล้วเขาหลบ เขาต้องหลบเนาะเพราะยังไงเขาก็ไม่ปล่อยให้กินฟรีนะครับ สิบหก สิบเก้า สิบหก สิบเก้า สิบห้ามาสิบ อ่าสิบห้ามาสิบทีนี้ <coughs> พอสิบห้ามาสิบเราก็เดินสิบสอง สิบหกนะครับ สิบสอง สิบหกเขาสิบแปด สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสามนะครับสิบเก้า ยี่สิบสาม สิบห้ามาสิบเอ็ด สิบห้ามาสิบเอ็ดตัวนี้ ตัวนี้เราเราอย่าไปเข้ากินนะครับเข้ากินปุ๊บเขาปล่อยเลย เข้ามานี่ปุ๊บเขาเดินนี่ เขาเดินนี่ เรียบร้อยนะครับกินสองนี่แพ้เลยนะครับเราอย่าไปเข้านะตำแหน่งนี้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ ตอนที่เขาเดิน สิบห้ามาสิบเอ็ดเราอย่าเพิ่งไปเข้านะครับ เราจะเพิ่งไปเข้าตัวนี้ ให้เราเดิน เก้าไปสิบสี่ก่อน เก้าไปสิบสี่ก่อน ทีนี้ก็เดินสิบเอ็ดไปเจ็ด เราเดินยี่สิบสามไปยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดอย่างนี้แล้วก็เดินตัวนี้ไป แล้วก็เส้นตัวนี้ หนึ่ง สอง สามไปตกหมายเลขยี่สิบแปดตัวนี้เสมอกันนะครับแต่นี้เสมอกันเนาะโอเคเดี๋ยวขอย้อนนะครับ เดี๋ยวขอย้อนแป๊บหนึ่ง เอาตั้งแต่ตรงตรงทิศ เราต่อเนาะเราต่อหกมาสิบห้านะครับ หกมาสิบห้าตัวนี้ยี่สิบสามมาสิบเก้าต่อปุ๊บปุ๊บเราแทรก สิบหก สิบเอ็ดไปสิบหกนะครับเขาก็สิบเก้ามาสิบห้าอ่า สิบหก สิบเก้า สิบห้ามาสิบ สิบห้ามาสิบปุ๊บสิบสองสิบหกแล้วก็สิบแปดสิบห้านะครับ เราสิบเก้ายี่สิบสาม เก้ายี่สิบสามสิบห้ามาสิบเอ็ด อ่าสิบห้ามาสิบเอ็ดเราก็เดินเก้าไปสิบสี่เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ จังหวะนี้ถ้าเขาไม่เข้านี่ล่ะเพราะเขานี่เขาจะโดน โดนนี่แล้วก็โดนนี่เนาะแล้วก็โดนนี่ ทีนี้ถ้าเขาไม่เข้าสิบเอ็ดมาเจ็ดล่ะ ถ้าเขาเดินยี่สิบสองมาสิบแปด เขาให้เราเดินสิบสี่ไปสิบเจ็ดนะครับ เขาเดินยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ด เราก็เดินสิบเจ็ดยี่สิบสอง เขาเดินสามเอ็ด <coughs> ตำแหน่งเขาเล่นได้ก็คือเขาเดินสามเอ็ดมาสิบยี่สิบเจ็ด เราก็กินไปตรงหมายเลขสามสิบสอง สิบเอ็ดมาเจ็ดนะครับเขากินมานี่อีก ทีนี้เขาก็เข้ามาเลขสองนะครับ เรากินไปตกหมายเลขเจ็ดนะครับ พอเรากินไปตกหมายเลขเจ็ดปุ๊บ ตัวนี้เขาเดินสองไป ยี่สิบห้านะครับอ่าสองไปยี่สิบห้าตัวนี้สิบหกไปสิบเก้า อ่ายี่สิบห้ามาสิบแปดหลักทางตัวนี้ สิบเก้าไปยี่สิบสี่นะครับสิบเก้ายี่สิบสี่ สิบแปดสามสองดักทางตัวนี้ ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดสามมาเจ็ด สิบเจ็ดสิบสาม เจ็ดมาสิบนะครับ สิบสามมาเก้าสิบสามมาเก้าหนึ่งมาห้านะครับจับกิน อ่า ถ้ามานี่ก็ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราเข้าฮอต อ่าเราเข้าฮอตเนาะแต่ถ้าเขา เขาหนีล่ะเขาหนีเราก็ฆ่าฮอต อันนี้เราก็ชนะเหมือนเดิมนะครับโอเคนี้ก็จะชนะไป ผู้ที่ติดตามชมทางด้าน TikTok ถ้าเกิดชมไม่ครบสิบนาทีก็เออชมไม่ครบ ได้แค่สิบนาทีก็ติดตามต่อในช่อง YouTube นะครับ อ่าเริ่มตัวไหนดี อ่ะไปตัวนี้เหมือนเดิมนะครับหกไปสิบห้าเริ่มจากตัวนี้จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะยี่สิบสาม สิบเก้า สิบเอ็ด สิบหกเหมือนเดิมนะครับ สิบเก้า สิบห้าลบเราก็ไปต่อ ไปหมายเลขสิบเก้านะครับ <coughs> พอไปหมายเลขสิบเก้าปุ๊บสิบห้า มาสิบเนาะ สิบห้ามาสิบ สิบสอง สิบหกนะครับ สิบแปด สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง สิบแปดอ่ายี่สิบสอง สิบแปดทีนี้ทีนี้เขาเขาไม่มาสิบเอ็ดเนาะเขามาสิบแปดก่อน ยี่สิบสองมาสิบแปดเราก็สิบหกไปยี่สิบเตรียมไปตั้งต่อนะครับ สิบห้ามาสิบเอ็ด สิบห้ามาสิบเอ็ดเราก็ยี่สิบไปยี่สิบสี่นะครับ สิบเอ็ดมาเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ดเขารอค่าฮอตเรานะครับยี่สิบเจ็ด สามสองพอยี่สิบเจ็ด สามสองปุ๊บเขาก็เจ็ดไปสองเราก็กินไป แน่นอนเขาต้องกินหมายเลขไปตกหมายเลขสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปด สิบเอ็ดไปยี่สิบเก้า เขาจับกลางไม่ได้เนาะสิบเอ็ดไปยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเรายี่สิบแปด สามสองนะครับ สามเอ็ด ยี่สิบหกเขาจะมาค่าฮอตเรา สามสองมายี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสามเตรียมค่าฮอตต่อยี่สิบแปดไปหกหนีให้สุดนะครับ พอไป ตกหมายเลขหกปุ๊บ <coughs> พอมาถึงหมายเลข หกทีนี้ เขาเหลือตัวเดิน ตัวนี้อ่าเพราะว่าข้ามเส้นไม่ได้มันจะโดนกินเนาะ ยี่สิบสามสิบแปด หกหกไปสองนะครับหกไปสอง ยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ด สองไปเจ็ดไล่กินไล่กินตัวนี้นะครับ สองไปเจ็ดไล่กินสิบเจ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบสามก็หนีมานี่ อันนี้เราก็จะชนะไปนะครับโอเค ย้อนมาที่เดิมนะครับเข้าใจง่ายๆเนาะ อ่า <coughs> พอเรา ต่อไปเขาก็กินเราก็ต่อเข้ามา สิบเอ็ดไปสิบหกนะครับ <coughs> ทีนี้สิบเก้ามาสิบห้า สิบหกไปสิบเก้าที่เดิม ทีนี้ <coughs> จังหวะที่สิบหกไปสิบเก้า ไม่ไม่มานี่ เออไม่มานี่เนาะ <coughs> เดินยี่สิบสองมาสิบเจ็ด เขาเดินยี่สิบสองมาสิบเจ็ดเราก็เดินสิบเก้าไปยี่สิบสี่ไปเข้าฮอตเลยนะครับยี่สิบสี่ สิบเก้าไปยี่สิบสี่ทีนี้เขา สิบห้ามาสิบ เขาเดินสิบห้ามาสิบปุ๊บเราเดินเก้าไปสิบสาม ยี่สิบห้ายี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปด สิบแปดสิบสี่เตรียมมาต่อนะครับยี่สิบแปดไปสามสองยี่สิบแปดสามสองก็สิบมาเจ็ด สิบมาเจ็ด เราก็กินสามไปสิบ เขาก็มานี่นะครับเขากินเข้ามานี่ ทีนี้เราก็เดินหนึ่งไปหกเตรียมฆ่าฮอตคือเขาเข้าฮอตไม่ได้โดนฆ่าหมดเลย ทั้งนี้ทั้งนี้ก็โดนฆ่าหมดนะครับ ทีนี้เขาก็ จังหวะที่เราเดินหนึ่งมาหกเขาก็เดิน ไหนได้บ้างไม่มีนะครับก็เดินเจ็ดไปสิบสี่ ได้แล้วก็เข้าเจ็ดไปสามอันนี้ได้นะครับเข้าได้ แล้วก็เดินเก้าไปยี่สิบสาม สามมายี่สิบเอ็ด <coughs> หนีมาฝั่งนี้นะครับสามมายี่สิบเอ็ด หกมาเก้านะครับ ยี่สิบเอ็ดไปสามโยกไปโยกมา สิบสองมาสิบหกนะครับ สิบสองสิบหก สามมาเจ็ดไล่กิน สิบหกยี่สิบนะครับสิบหกยี่สิบ เจ็ดมายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามสามสิบ ยี่สิบสองมาสิบแปดนะครับยี่สิบสองมาสิบแปด สามสิบมาสิบสอง สามสิบสิบสอง ถ้าเขากินนี่เราก็กินคนละตัวอันนี้เราชนะอยู่แล้วเนาะ สิบแปดสิบห้าทีนี้เขาจะมาพยายามมาเข้าฮอตสิบแปดสิบห้าเราก็เก้าไปสิบสี่ แล้วก็เข้าฮอตเข้านี้ซะนี่ก็จะชนะไปนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ เราเริ่มที่เดิมนะครับ หางว่าวปุ๊บต่อ พอต่อแล้วก็ ยี่สิบสาม สิบเก้าที่เดิม แล้วก็สิบหกไปสิบเอ็ดไปสิบหก สิบเก้า สิบห้า สิบหก สิบเก้านะครับ ทีนี้เดิน เดินมานี่แล้วเนาะ มานี่ก็แล้วทีนี้สิบห้ามาสิบเอ็ดบ้าง สิบสองไปสิบหกนะครับ สิบแปด สิบห้า หนึ่งมาหกค้ำไว้ สิบเอ็ดมาเจ็ด เส้นให้กินก่อนแล้วก็สิบห้ามาสิบเอ็ดไปเข้าฮอตนะครับ สิบเก้า ยี่สิบสาม สิบเอ็ดมาเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดมาเจ็ดปุ๊บทีนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบหก เจ็ดมาสามเขาเข้ากินสองนะครับเจ็ดมาสาม เจ็ดมาสามเก้าไปสิบสี่ พอเก้าไปสิบสี่ปุ๊บยี่สิบสองมาสิบแปด กินไปตกมาเลขยี่สิบเจ็ดนะครับกินไปตกมาเลขยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกไปสามสิบ ยี่สิบหก สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด <coughs> สามสิบ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ด สิบหก ยี่สิบ สิบหก ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเอ็ดไปสาม ยี่สิบหก ยี่สิบสอง สามไปแปดไล่กินนะครับสามไปแปดไล่กินเขาก็เดิน <coughs> พอสามไปแปดแล้วกินเขาเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ให้กินนะครับให้กินปุ๊บก็ค่อยยี่สิบสาม สิบเก้าเขามาไล่กินตัวนี้ฟรีเรา นะครับยี่สิบสาม สิบเก้า เราก็เดิน ยี่สิบห้าไปสิบแปด อ่ากินเขากินตกนี่แล้วก็สิบแปดไปห้านะครับ สิบแปดไปห้า หนึ่งไปยี่สิบแปด ตัวนี้จะจูงเสมอกันนะครับโอเคนี่ก็จะเสมอกันไปสำหรับรูปนี้ ทีนี้เราก็มาดูแยกอื่นๆบ้างเนาะ <coughs> เราย้อนมาตรง กลางเกมเหมือนเดิมตรงช่วงต้นๆที่ต่อเนาะหกมาสิบห้านะครับ หลังจากที่เขาเดินหางว่าวเราก็ต่อยังไงเราก็ต้องต่อแล้วครับรูปนี้ หกมาสิบห้ารูปนี้ทีนี้สมมติว่าเขาไม่ต่อล่ะเขาเดินยี่สิบแปด ยี่สิบสี่อ่า เราก็เดินเก้าสิบสี่ หนึ่งมาหก อ่าหนึ่งมาหกเสร็จปุ๊บ อ่าทีนี้เราก็เดิน <coughs> ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็เดินสามมาแปดเพื่อร่มเนาะอ่าพอร่มเราก็กินไปตกหมายเลขยี่สิบ อ่าเดี๋ยวนะกินหมายเลขไหนดียี่สิบแปดดีกว่ายี่สิบแปดสวยกว่านะครับ อ่าพอตกหมายเลขยี่สิบแปด ทีนี้แล้วเขาเขาก็เดินยี่สิบสามมาสิบแปดนะครับเขาเดินยี่สิบสามมาสิบแปดเพื่อเข้ากินเราเราก็เดินแปดไปสิบเอ็ด อ่าสิบแปด สิบสี่ สิบแปด สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสองนะครับสิบสี่มาสิบ สิบสี่มาสิบ สามสองมาสิบสี่ไล่กินเขาก็หลบมาหมายเลขหกนะครับ อ่าทีนี้เราก็เดินสิบสี่ไปสิบให้เขาเลือกกินเนาะเขาจะเข้านี่หรือเข้านี่มีค่าเท่ากันนะครับเพราะเราจะไปจับนี่ อันนี้เราก็จะชนะไปนะครับถ้ามานี่ก็เบี่ยงเลย แต่ถ้ามาทางนี้ก็มาจับสายยาวจบนะครับ อันนี้ก็จะชนะไป เมื่อกี้เดินนี้ตัวนี้โดนโดนล่มไปแล้วเนาะโดนล่มไปแล้วไปอย่างนี้เนาะโอเคทีนี้ เดินยี่ห้ายี่สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวนะเดินยี่ห้ายี่สิบเอ็ด เราก็สิบสองไปสิบหกนะครับสิบสองสิบหกยี่แปดยี่สี่ สามไปเจ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ด อ่าเจ็ดไปสิบ สิบเจ็ดสิบสามหนึ่งไปหกนะครับ สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด ถ้ามานี่ปุ๊บก็ มานี่เลยก็ได้ มานี่ก็เข้ากินฟรีนี่หรือมานี่ก็ไปนี่อันนี้ก็เรียบร้อยแพ้ไปเลยนะครับ จังหวะที่เราเดินหนึ่งมาหก เขาเดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดทีนี้เขาเดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดเราก็สิบไปสิบสี่ เขาตัดยี่สิบสองมาสิบเจ็ดให้เราเลือกกินแบบนี้ แล้วก็ต่อ เนาะกินกลับมาตกหมายเลขสิบสี่นะครับ เราก็สิบหกสิบเก้า สิบหกสิบเก้า สิบสี่ไป สิบสี่ไปเก้าก็ได้สี่ไปเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันจากเก้าหรือสิบก็คล้ายๆกัน คุณกินมานี่ผมก็ต้องจับนี่เหมือนเดิม อันนี้ชนะอยู่ดีนะครับนี่ก็จะชนะไป ย้อนมา ต่อปุ๊บ หกมาสิบห้ายี่ห้ายี่สิบเอ็ด สิบสองสิบหก ยี่สิบเอ็ดเหลือสิบเจ็ดเอาลงมาทางนี้เร็วเลย สิบห้ามาสิบเก้านะครับ สามเอ็ดยี่สิบหกไม่ปล่อยให้กินฟรีสามมาเจ็ด สามมาเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่หนึ่งไปห้านะครับ หนึ่งไปห้ายี่สิบสองมาสิบเจ็ด สองมาสิบเจ็ดเก้าไปสิบสาม เก้าไปสิบสามยี่สิบหกยี่สิบสอง กินฝั่งโน้นนี่ก็หมดตัวตัวเดินแล้วนะครับยี่สิบแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ยี่สิบหกสามสิบ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะชนะไปเนาะ อีกสักแยกหนึ่งนะครับ หกมาสิบห้านะครับทีนี้เดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดอ่าเดินตัวนี้ก็มีก็ต้องเดินได้นะครับสิบสองมาสิบหก สิบแปดไปสิบสี่ ต่อออกมาอย่างนี้นะครับ สิบหกไปยี่สิบ สิบสี่มาสิบลงมาบังคับเข้าฮอตนะครับ สิบห้าสิบเก้ามาคับทางโน้นนะครับยี่สิบสองมาสิบเจ็ดถ้ามานี่เราเข้ากินฟรีได้เขาเขาไม่มานะครับเขาต้องมายี่สิบสองมาสิบเจ็ด สิบเอ็ดสิบห้านะครับ สิบเอ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบสามปุ๊บเราก็ต่อสอง มานี่ปุ๊บเราก็ จับกินอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไป หน่อยทีนี้ อ้าวปึ๊บ อีกสักแยกหนึ่งนะครับก่อนจบการบรรยาย หกมาสิบห้าเสร็จแล้ว เดินสามเอ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับสิบสองมาสิบหก สิบสองมาสิบหกเมื่อกี้นี้ต่อเนาะทีนี้ไม่ต่อยี่สิบแปดยี่สิบสี่ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ก็สามมาเจ็ดก็ก็จะเข้ารูปเมื่อสักครู่นี้นะครับยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับเจ็ดไปสิบ ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดหนึ่งไปหก สิบเจ็ดสิบสามสิบสิบสี่เห็นไหมเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับยี่สิบสี่ยี่สิบ จะนี่ก็ได้หรือจะนี่ก็ได้เรียบร้อยชนะเลยโอเคนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลแนวทางการเดินของแต้ม อ่า สามตัวเรียงรับกับมาตรฐานหางว่าวครับผม